วันนี้นะครับพามาดูไซต์งานโรงพยาบาลยะลากันนะครับ ที่นี่เนี่ยเราเลือกใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่ไม่ใช่แผงแบบทั่วไปนะครับ มันมีข้อเด่นข้อดีหรือรายละเอียดยังไงนั้น เดี๋ยวตามฟานไปดูกันเลยครับผม อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ ผมฟาน Martensite โซลาร์เซลล์นะครับ ก็วันนี้นะครับฟานได้มาดูงานนะครับที่โรงพยาบาลยะลานะครับกำลังผลิตติดตั้งเนี่ยอยู่ที่ 180 กิโลวัตต์นะครับ ที่นี่นะครับมีการติดตั้งระบบ Rapid Shutdown ด้วยนะครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมได้เกริ่นไปเนี่ยว่าทำไมที่นี่แตกต่างจากที่อื่นทำไมแผงที่นี่ต่างจากแผงทั่วไปยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยผมขอเกริ่นข้อมูลสักเล็กน้อยนะครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเมื่ออยู่บนหลังคาเนี่ยแน่นอนนะครับจะมีสิ่งสกปรกทั้งหลายเนี่ยจะมาเกาะบนแผงนะครับจะทำให้ตัวแผงเนี่ยลดประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าลงนะครับ ยิ่งถ้าติดตั้งระยะยาวๆเนี่ยก็จะมีการเกิดสะสมของฝุ่นนะครับหรือคราบของน้ำนะครับที่บริเวณปลายแผงนะครับจะเป็นคราบขาวๆ ซึ่งพวกนี้เนี่ยนะครับจะทำให้drop นะครับประสิทธิภาพลง ในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ที่เราเลือกใช้ของไซต์ที่นี่นะครับเราได้เลือกใช้ของแผงโซลาร์เซลล์แบรนด์ Longi นะครับซึ่งเขาได้ออก product นะครับเป็นประเภทแบบ anti dust นะครับถ้าแปลกันตรงๆเลยก็คือป้องกันฝุ่นนะครับที่นี่ก็จะติดตั้งนะครับแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 580 วัตต์นะครับเป็นประเภท anti dust นะครับซึ่งจะมีการตัดเฟรมออกนะครับทั้งบนและล่างนะครับเพื่อความ flow ของน้ำในการขจัดฝุ่นนะครับก็ในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ทั่วไปกับแผง anti dust เนี่ยมันจะมีความแตกต่างนะครับอย่างหลายด้านที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องการป้องกันฝุ่น แล้วก็การดูแลรักษานะครับ ทำไมต้องเลือกใช้ประเภทนี้นะครับ เนื่องจากว่าหนึ่งนะครับคุณสมบัติในการป้องกันฝุ่นนะครับ มันจะป้องกันฝุ่นได้ดีนะครับ ซึ่งในตัวของสารเคลือบของแผงนะครับ ทาง Longi เนี่ยได้เคลือบสารพิเศษเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ลดฝุ่นให้มากที่สุดนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นมากๆเนี่ยยังไงแผง anti-dust เนี่ยชนะไปแล้วนะครับ ในส่วนของการดูแลรักษาเนี่ยถ้าเป็นแผงปกตินะครับ
ตัวน้ำเนี่ยมันจะเกิดการขังนะครับบริเวณขอบของแผงนะครับ มันจะทำให้เกิดการเป็นคราบสีขาวๆนะครับถ้าหากว่าเราไม่ทำการล้างแผงเนี่ยแน่นอนครับประสิทธิภาพของแผงธรรมดาเนี่ยจะลดไปทันที
เราจะต้องมาบำรุงต้องมาดูแลรักษาก็คือต้องมาล้างแผงบ่อยๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของแผงประเภทนี้เนี่ยเราจะลดระยะเวลานะครับ ก็คือเราจะลด cost ในการดูแลรักษาได้นะครับ ตัวของแผงเนี่ยถ้าหากว่ามีฝุ่นที่เกาะนะครับ พอฝนตกเนี่ยมันก็จะปัดฝุ่นลงมานะครับ ในส่วนของอายุการใช้งานนะครับ แผงทั่วไปเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่มาดูแลรักษา เราไม่มาดู ตัวหน้าแผงนะครับมันก็จะมีการสะสมของฝุ่นใช่ไหมครับอายุการใช้งานมันก็จะสั้นลงในส่วนของแผง Anti-Dust เนี่ยนะครับมันก็จะมีโอกาสนะครับที่จะยืดอายุไปค่อนข้างที่จะนานกว่าแผงทั่วไปนะครับเพราะว่าเราป้องกันฝุ่นแล้วก็ในส่วนของสารเคลือบเนี่ยมันก็ป้องกันการเกิดรอยขีดข่วนด้วยนะครับก็ อยู่ยาวๆนะครับ โดยรวมแล้วนะครับการเลือกใช้แผง Anti-Dust เนี่ย หรือแผงทั่วไปนะครับเราจะเลือกเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในการใช้งานนะครับแล้วก็ความต้องการของลูกค้าหากเราอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่นละอองมากๆเนี่ยแผง Anti-Dust เนี่ยนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในระยะยาวที่สุดนะครับ แล้วมันจะช่วยลดนะครับความถี่ในการทำความสะอาดแล้วก็จะรักษาประสิทธิภาพในการผลิตพลังงานได้ดีกว่าเดิมด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวแผงโซลาร์เซลล์ประเภท Anti-Dust นะครับป้องกันฝุ่นนะครับก็สำหรับตัวแผงตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะนะครับสำหรับสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นเยอะๆนะครับแล้วก็อีกสำคัญเลยนะครับก็คือการบำรุงดูแลรักษาการล้างแผงเนี่ยก็จะไม่ได้ถี่มากนะครับก็จะช่วยลด cost ค่าใช้จ่ายในการล้างแผงนะครับในส่วนของตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับถ้าหากว่าท่านใดที่มีความคิดเห็นหรืออยากจะแสดงความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าไม่อยากให้พลาดข่าวสารดีๆหรือโปรโมชั่นดีๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราอีกแรงหนึ่งด้วยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับจะเป็นอะไรนั้นต้องรอติดตามกันนะครับ